ปลาหมึกผัดผงกะหรี่อร่อยๆทำง่ายๆเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ใช้ไข่ไก่2ฟองน้ำพริกเผา1ช้อน ตีไข่ไก่ให้เข้ากันดีกับน้ำพริกเผาก่อน จากนั้นใส่น้ำมันหอย1ช้อน ซอสปรุงรส1ช้อน น้ำปลา1ช้อน น้ำตาลทราย1ช้อนชา ก่อนใส่น้ำตาลก็ชิมรสชาติน้ำพริกเผาก่อนนะคะ บางเจ้าก็จะหวานอยู่แล้ว หรือถ้าใครชอบหวานก็ปรับตามชอบได้เลยค่ะ สุดท้ายใส่ผงกะหรี่1ช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันดี การที่เราปรุงแบบนี้ไว้ก่อนก็สะดวกในการผัดนะคะ และเครื่องปรุงก็จะเข้ากันดีกว่า พอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ก็ใส่นมข้นจืดลงไปประมาณ 4-5 ช้อน นมข้นจืดก็จะช่วยทำให้มีความเข้มข้นและอร่อยขึ้น เตรียมเสร็จแล้วไปลงมือผัดกันได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะประมาณ2ช้อนโต๊ะ จากนั้นเจียวกระเทียมให้หอม ใส่ปลาหมึกและหอมใหญ่ลงไปผัด ผัดไปมาพอปลาหมึกหดตัวก็ใส่เครื่องปรุงที่เราปรุงไว้ได้เลยนะคะ ระหว่างนี้ก็อย่าผัดนานเกินไป ผัดแป๊บเดียวเพราะถ้าปลาหมึกสุกเกินไปก็จะทำให้เหนียวได้ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงที่เราปรุงไว้ได้เลย พอไข่เริ่มเซ็ตตัวก็ใส่ผักได้เลยนะคะ ผักก็มีใบขึ้นฉ่ายต้นหอมและพริกแดง ระหว่างที่เราผัดถ้ารู้สึกแห้งเกินไปก็ใส่นมข้นจืดลงไป ผัดไปมาจนผักสลดดีแล้วชิมรสชาติแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ รสชาติที่เราปรุงไว้อร่อยกำลังดีก็ไม่ต้องปรุงเพิ่ม เมนูนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำทานดูนะคะ ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ